ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนการเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนี้ จะเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น อีกประการหนึ่งที่สำคัญคือจะเป็นวาระแห่งการเฉลิมฉลอง การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ ห้าสิบ ปี โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการ ณ มหาศาลาประชาชน ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีประธานาธิบดีและภริยาเฝ้ารับเสด็จ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีรับเสด็จ จะทรงมีพระราชปฏิสันถานกับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา จากนั้นจะพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายหลี่เจียง นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีน เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และในวันเดียวกันประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา จะถวายพระกรยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ ณ มหาศาลาประชาชน ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลา ณ อนุสาวรีย์วีรชน จัตุรัสเทียนอันเหมิน และทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆในกรุงปักกิ่ง ได้แก่วัดหลิงกวง ศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์กรุงปักกิ่ง ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยี และทรัพยากรด้านการศึกษา สถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมวิทยาศาสตร์นักบินจีน และศูนย์ควบคุมการบินอวกาศกรุงปักกิ่ง อันหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณ เพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการ หมื่นมิ่งมงคลชัย สายสัมพันธ์นิรันดร นิทรรศการโบราณวัตถุฉลอง ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน รวมทั้งทอดพระเนตรพระที่นั่งไท่เหอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดหก ออกจากท่าอากาศยานทหารดอนเมือง ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที และจะเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดเจ็ด กลับถึงท่าอากาศยานทหารดอนเมือง ในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องคมนตรี